บทที่หกร้อยสามสิบห้า บรรพบุรุษเสวียเหลียนจือคือระดับแรกของกุ้ยซูและผู้นำพันธมิตรคือระดับที่สองของกุ้ยซู พลังยุทธของกุ้ยซูเขย่าบัลลังก์สวรรค์มีสี่ระดับ นายสามารถคำนวณได้ว่าช่องว่างระหว่างพวกเขากับจักรพรรดิผีหนานเยว่นั้นจะใหญ่แค่ไหน และหากบรรพบุรุษมีโอกาสที่ดีในอนาคตเขาอาจมีโอกาสเพื่อก้าวเข้าสู่ระดับที่สองของกุ้ยซู มันเป็นไปได้ที่จะไปถึงระดับที่สามของกุ้ยซู มันยากพอๆกับการปีนขึ้นไปบนท้องฟ้าและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยไม่ต้องพูดถึงระดับที่สี่ของกุ้ยซู สำหรับระดับหยุนเซิน เอาเป็นว่าตามวิจารณญาณของฉันอาจารย์คิดว่าไม่มีแดนหยุนเซินที่ยังมีชีวิตอยู่ในหญิงห่วงโจและแม้แต่เมื่อมองดูทั่วทั้งปฐพีก็ไม่มีแดนหยุนเซินที่ยังมีชีวิตอยู่ มีเพียงจักรพรรดิผีที่ตายไปแล้วครึ่งหนึ่งเท่านั้นที่อยู่ในระดับที่สองของหยุนเซิน แต่ก็อย่างว่ามันไม่ใช่การฝึกฝนของหญิงห่วงโจแต่การล่มสลายที่นี่ก็ถึงระดับที่น่าตกใจแล้ว โอ้ พระเจ้า สวีชิงฟังทั้งหมดนี้ด้วยสมาธิคลื่นรุนแรงปะทุขึ้นในใจขอบเขตพลังยุทธของทวีปหวังกู่ตอนนี้ชัดเจนอย่างสมบูรณ์ในคำพูดของอาจารย์ฉี สำหรับหญิงหวงโจวก่อนที่จักรพรรดิผีองค์นี้จะสิ้นพระชนม์มันก็เป็นหมันไร้ผู้สืบทอดแม้ว่าจะมีหลายนิกายแต่ก็วุ่นวายมากผู้แข็งแกร่งเพียงไม่กี่คนเกิดมาจนกระทั่งจักรพรรดิผีสิ้นพระชนม์ที่นี่ชีวิตของเขาก็กลายเป็นปุ๋ยหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตทั้งหมด มันสามารถเป็นได้ว่ากองกำลังหลักทั้งหกในเขตหญิงหวงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสิ่งนี้ ไทซีเซียนเมินเอยโดยไม่คำนึงถึงข่าวลือภายนอกที่พวกเขาแข็งแกร่งแบบนี้เพราะว่าที่จริงแล้วพวกเขาได้รับสารอาหารมรดกการฝึกฝนจากจักรพรรดิผีนี้ ดังที่เคยกล่าวมนุษย์หลังความตายจะมีเจ็ดวิญญาณ วิญญาณทั้งสามในภูเขาซานหลิงเจิ้งเต่าคือวิญญาณทั้งสามของจักรพรรดิผี ยู่จิงคือวิญญาณมนุษย์เจหยางคือวิญญาณดินและเฟยกวงคือวิญญาณสวรรค์ วิญญาณชั่วร้ายทั้งเจ็ดที่มีอยู่ในโลกอันยิ่งใหญ่ทั้งสองบนไหล่ของจักรพรรดิผีคือวิญญาณทั้งเจ็ดของการฝึกฝนอันยิ่งใหญ่นี้ ยังมีเสาไทชูลี่ยูจูอยู่ทางเหนือสุดซึ่งควบคุมโดยผู้ถือดาบจริงๆแล้ว มันเป็นอาวุธที่จักรพรรดิผีแทงทะลุเข้าไปในโลกก่อนที่เขาจะสิ้นพระชนม์ คำพูดของฉีเย่เป็นเหมือนฟ้าร้องและทุกประโยคก็เหมือนสายฟ้าซึ่งยังคงคำรามอยู่ในใจของสวีชิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เขาพูดในภายหลังยิ่งกว่านั้นอีก สิ่งนี้ทำให้สวีชิงตระหนักถึงความหวาดกลัวและแง่มุมที่น่าตกใจของพลังยุทธระดับหยุนเซินได้อย่างชัดเจน ผู้มีอำนาจในระดับที่สองของหยุนเซินได้สร้างรัฐใหม่ขึ้นมาอย่างสมบูรณ์หลังจากการตายของเขาซึ่งทำให้ในอีกไม่กี่ปีต่อมากองกำลังจำนวนมากก่อตัวขึ้นที่นี่ นี่เป็นเรื่องจริงและสามารถเรียกเขาได้ว่าพระเจ้า ในขณะนี้สวีชิงก็เข้าใจด้วยว่าหมี่เอ้อเทพเจ้าผู้ล่วงลับของชนเผ่าเงือกเป็นผู้แข็งแกร่งในแดนนี้ ใครอยู่เหนือหยุนเซินครับสวีชิงหายใจเข้าลึกๆและถามอย่างลังเล อาจารย์ฉีเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ใบหน้าที่แตกสลายของเทพเจ้าแต่เป็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว อาจมีบันทึกเช่นนี้ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นโดยจักรพรรดิโบราณ เช่นเดียวกับในประวัติศาสตร์ของตระกูลสำคัญต่างๆ อาจารย์ฉีพูดเบาๆสะบัดแขนเสื้อของเขาและเรือฟาโจก็สลายไปและสวีชิงก็รับเรือไป และติงเสวียก็รู้สึกสูญเสียเมื่อได้ยินคำพูดของเขา เธอล้มลงกับพื้น ติงเสวียได้ยินทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่ไม่สามารถจดจำมันไว้ในใจได้ มีบางสิ่งที่หากระดับพลังยุทธของบุคคลไม่สูงพอ การรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้จะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เมื่อเขาลงมาในดินแดนเลวร้ายนี้ หัวใจของสวีชิงก็ยังคงวาบหวิว อาจารย์ฉีเหลือบมองที่สวีชิงและรู้ว่าเขากำลังแยกแยะข้อมูลนี้ ดังนั้นเขาจึงพาทั้งสองไปยังเมืองเล็กๆที่อยู่ข้างหน้าที่นี่ คือสถานที่ที่ฉีเย่เลือก เมืองเล็กๆแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตีนเขาหนานเยโว่แม้ว่าจะอยู่ห่างจากภูเขาจักรพรรดิผีหนานเยโว่แต่เนื่องจากความสูงของภูเขาเมื่อมองขึ้นไปจากที่นี่มันจึงสามารถมองเห็นภาพภูเขาจักรพรรดิผีได้ในระยะไกล และยังอยู่ในตำแหน่งด้านหน้าทำให้สังเกตได้ง่าย บทที่ หกร้อยสามสิบหก ต่อไปเราจะอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้สวีชิงนายต้องสังเกตจักรพรรดิผีนี้ทุกวันเป็นเวลาร้อยวันจนกว่าจะสามารถร่างรูปร่างของเขาไว้ในใจได้ ชีเย่ประสานมือของเขาไว้ด้านหลังและคำพูดของเขาสะท้อนด้วยอารมณ์ความรู้สึกสวีชิงและติงเสวียไม่กล้าพูดเพราะอาจารย์ฉีจริงจังมากและกำลังเดินเข้าไปในเมือง เมืองนี้ไม่ใหญ่นักและพื้นดินก็เต็มไปด้วยความสกปรกในขณะนี้ลมฤดูใบไม้ร่วงพัดใบไม้ที่ตายแล้วจำนวนมากมากองรวมกันอยู่ตามมุมถนนทำให้เมืองโดยรวมดูรกร้าง แต่มีบางอย่างที่แตกต่างออกไปนั่นคือมีคนแก่พอๆกับคนหนุ่มสาวที่นี่ สิ่งนี้ดึงดูดความสนใจของสวีชิง ติงเสวียไม่รู้ว่าฉากนี้เป็นตัวแทนของอะไร แต่สวีชิงเห็นเบาะแสบางอย่างแต่เขาไม่ได้ตรวจสอบอย่างรอบคอบในตอนนี้ สำหรับเขาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลอกเลียนแบบภูเขาจักรพรรดิผีหนานเยโว่ การมาถึงของพวกเขาทั้งสามยังกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของชาวเมืองเล็กๆแห่งนี้ด้วย เป็นเรื่องจริงที่มีคนนอกไม่กี่คนที่มาที่นี่ แต่สวีชิงและติงเสวียต่างก็ปกปิดตัวเองเมื่อพวกเขามาถึง เช่นเดียวกับฉีเย่ดังนั้นในสายตาของคนอื่นๆครอบครัวทั้งสามของพวกเขาจึงไม่น่าแปลกใจเกินไป แต่ในโลกของผู้อ่อนแอเป็นเหยื่อของผู้แข็งแกร่ง คนทุกคนต่างระมัดระวังและมองพวกเขาเป็นศัตรูและขีดเส้นต่อบุคคลภายนอกโดยสัญชาตญาณ แม้ว่าอาจารย์ฉีจะซื้อทรัพย์สินที่นี่และพาสวีชิงและติงเสวียมาอาศัยอยู่ที่นี่ความแปลกแยกและความเกลียดชังแบบนี้ยังคงมีอยู่ สวีชิงไม่คิดว่าจะมีอะไรผิดปกติกับเรื่องนี้ เขานั่งขัดสมาธิทุกวันในที่อยู่อาศัยสามารถเห็นภูเขาจักรพรรดิผีอันงดงามเมื่อมองขึ้นไป เช่นเดียวกับที่เขาตระหนักถึงดาบไท่ชางเป็นครั้งแรก เขาพยายามอย่างหนักที่จะคัดลอกมันไว้ในใจ แต่กระบวนการนี้ยากมากและมีมากเกินไปเกินกว่าความเข้าใจของดาบไท่ชาง แต่สวีชิงไม่เคยกังวลเขายังคงจ้องมองมันทุกวันคนทั้งคนค่อยๆตกอยู่ในความสงบและจิตใจของเขาก็ค่อยๆกลายเป็นตัวตน ในทางกลับกันอาจารย์ฉีพาติงเสวียไปรอบๆเมืองเล็กๆทุกวันด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรบนใบหน้าของเขา เขาชอบพูดคุยกับผู้คนและค่อยๆเริ่มคุ้นเคยกับเพื่อนบ้านรอบตัวเขา เมื่อใดก็ตามที่มีคนถามเกี่ยวกับต้นกำเนิดของพวกเขา อาจารย์ฉีจะมีสีหน้าขมขื่นและไม่พูดอะไร เมื่อเห็นสิ่งนี้คนอื่นๆก็ครุ่นคิดเป็นส่วนใหญ่และเหตุการณ์ในอดีตอันน่าเศร้าต่างๆของชายชราที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาก็ปรากฏขึ้นในจิตใจของพวกเขา แต่ถ้าถามถึงผู้หญิงข้างๆอาจารย์ฉีจะไม่ขมขื่นอีกต่อไปและบอกทุกคนอย่างภาคภูมิใจว่านี่คือลูกสาวของเขา ส่วนเด็กผู้ชายที่อยู่ในห้องทุกวันเขาเป็นลูกเขยของตน ติงเสวียรู้สึกมีความสุขมากทุกครั้งที่ได้ยินอาจารย์ฉีพูดแบบนี้โดยแสร้งทำเป็นบิดตัวและเขินอาย ด้วยวิธีนี้พวกเขาทั้งสามจึงตั้งรกรากอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าทุกอย่างสงบสุขสวีชิงตระหนักได้ทุกวัน และฉีเย่ก็พาติงเสวียออกไปทุกวัน ในขณะที่ทุกคนในเมืองเล็กๆแห่งนี้เริ่มคุ้นเคยกับเขาชาวเมืองเล็กๆแห่งนี้ก็ค่อยๆลดความระมัดระวังลง และความแปลกประหลาดของเมืองเล็กๆแห่งนี้ก็ค่อยๆถูกเปิดเผย แม้ว่าชาวเมืองนี้จะเจ็บปวดแต่พวกเขาก็สามัคคีกันมากนอกจากนี้แม้ว่าพวกเขาจะมองฉีเย่รวมทั้งสามคนเป็นศัตรูแต่นั่นมันคือตอนแรก หลังจากยอมรับทั้งสามคนแล้วพวกเขาก็แสดงความเมตตาและมีความอ่อนโยนมากขึ้น ฉากนี้หาได้ยากในโลกนี้ นอกจากนี้ยังมีผู้สูงอายุและเด็กจำนวนมากในเมือง ซึ่งแสดงให้เห็นว่า เมืองนี้เผชิญกับอันตรายน้อยมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เพราะผู้สูงอายุและเด็กไม่มีความสามารถในการปกป้องตนเองมากนัก ในเวลาเดียวกันมีโรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ที่มุมหนึ่งของเมือง และครูที่อยู่ข้างในมีหน้าที่รับผิดชอบในการสอนการอ่านออกเขียนได้ให้กับเด็กๆทั่วทั้งเมือง เสียงเด็กๆอ่านหนังสือจากโรงเรียนทุกวันจะทำให้ชาวเมืองทุกคนยิ้มอย่างมีความสุข ในบรรดาเด็กเหล่านี้มีเด็กคนหนึ่งที่อาจารย์ฉีชอบเป็นพิเศษ นี่คือเด็กน้อยอายุแปดหรือเก้าขวบ หน้าตาดีมาก เขาแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆเล็กน้อยเพราะร่างกายของเขาสะอาดมากใบหน้าของเขาก็เช่นกันเขาสะพายกระเป๋าหนังใบเล็กเป็นกระเป๋านักเรียน ไปและกลับจากโรงเรียนทุกวันและดูสุภาพอย่างยิ่งต่อทุกคนที่เขาเห็น บางครั้งอาจารย์ฉีพาติงเสวียไปเดินเล่นบนถนนเมื่อเขาพบกับเด็กน้อยคนนี้เด็กน้อยก็จะเขินอายกับการจ้องมองของติงเสวียและขี้อายกับการจ้องมองของอาจารย์ฉี แต่เขาก็ยังคงโค้งคำนับอย่างสุภาพและวิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็ว บ้านของเขาอยู่ติดกับที่ที่อาจารย์ฉีอาศัยอยู่ พ่อของเขาเป็นช่างไม้และแม่ของเขากำลังตัดเย็บเสื้อผ้าและทอผ้าให้เพื่อนบ้าน ในตอนเช้าพวกเขาจะเฝ้าดูลูกของพวกเขาจากไปและในตอนพลบค่ำพวกเขาจะยืนอยู่ที่ประตูเพื่อรอเด็กน้อยกลับมา ทุกๆคืนในบ้านจะมีแสงไฟเปิดอยู่และใต้เงาหน้าต่างก็จะเห็นครอบครัวสามคนดูอบอุ่นมาก ไม่ว่าจะมองอย่างไรพวกเขาก็ธรรมดามาก แต่ดวงตาของอาจารย์ฉีกลับสดใสขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งเขามานั่งข้างๆสวีชิงมองไปที่สวีชิงที่กำลังจ้องมองไปที่ภูเขาและพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าสีนายคิดอย่างไรกับการที่ฉันจะหาน้องชายและน้องสาวสักสองสามคนแก่นาย และหาน้องชายคนที่ห้า สวีชิงไม่ได้ยินและยังคงมองไปที่ภูเขาจักรพรรดิผี ดวงตาของเขาค่อยๆหมองคล้ำจนกระทั่งในที่สุดดวงตาของเขาก็ปิดลงโดยไม่รู้ตัว ในใจของเขาโครงร่างของจักรพรรดิผีกำลังเป็นรูปเป็นร่างอย่างรวดเร็ว แต่ยังไม่หมดแค่นั้นพอเป็นรูปเป็นร่างก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าเสน่ห์กำลังค่อยๆปรากฏออกมา ถึงอาจารย์ฉีที่กำลังพูดอยู่จู่ๆก็หันศีรษะไปมองสวีชิงด้วยความประหลาดใจในดวงตาของเขา ผ่านไปไม่ถึงเดือนเท่านั้นเร็วมากเลยเหรอไม่เลว อาจารย์ฉีหยุดชั่วคราวแต่ครู่ต่อมาดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้น และเขาก็ค่อยๆมองตรงไปที่สวีชิง เด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ฉันแค่บอกให้เขาแบกเทพเจ้าไว้ในใจ แค่นี้ก็พอแล้วแต่เขา กำลังลอกเลียนแบบมันเลยเหรอ